หาต้นแบบที่ใช่แล้วไปให้สุดครับ คลิปที่แล้วผมพูดถึงการหาอาชีพที่ใช่สำหรับตัวเองไปแล้วครับ คลิปนี้ผมจะมาชี้เป้าให้คุณอีกครั้งว่าจะต้องทำยังไงต่อครับ ถ้าคุณอยากไปไวกว่าคนอื่น คุณต้องหา role model ครับ หรือที่เรียกว่าบุคคลต้นแบบนั่นเอง ให้ตัวเองก่อนครับ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ ก็เพื่อที่คุณจะได้ไม่หลุดออกจากเส้นทางที่ตัวเองตั้งใจไว้บนเส้นทางนักกฎหมายครับ และมันก็เป็นหลักฐานยืนยันตัวเป็นๆให้กับตัวคุณเองเป็นอย่างดีเลยครับว่าถ้าเขาทำได้คุณก็มีสิทธิ์ทำได้อย่างเขาเช่นเดียวกันครับ ส่วนบุคคลต้นแบบที่คุณศรัทธาเคารพนับถือเนี่ย อาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณก็ได้ครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายครับ เพราะว่าจุดประสงค์ของผมเนี่ยก็คือว่าเพียงให้เราหาคนที่ช่วยนำทางเราไปได้ไปยังจุดที่ตัวเองต้องการเท่านั้นเองครับ ผมขอยกตัวอย่างตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากเป็นทนายความ คุณก็หาทนายความที่มีความชื่นชอบเป็นการส่วนตัว และติดตามผลงานของเขาก็ได้ครับ มันก็จะเป็นประโยชน์มากๆกับตัวคุณเองนะครับ เพราะคุณสามารถที่จะซึมซับวิธีคิดวิธีปฏิบัติของเขาได้ ซึ่งบุคคลต้นแบบเนี่ยคุณอาจจะมีหลายคนก็ได้ครับ ก็คุณก็ดึงสิ่งดีๆจากตัวเขามาเป็นจุดเด่นของของเราก็ได้ครับ มาใช้กับตัวเอง มันก็จะช่วยคุณพัฒนาตัวเองได้เร็วยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นแล้วการหาต้นแบบที่ใช่ และไปให้สุดเนี่ยมันจึงเป็นทางลัดที่ดีที่สุดครับในการพัฒนาตัวคุณเองบนเส้นทางนักกฎหมายครับ ถ้าตอนนี้ใครกำลังหาคำตอบให้กับตัวเองบนเส้นทางนักกฎหมายนะครับ ก็รอชมคลิปต่อไปได้เลยครับ กับซีรีส์ สามสิบ คลิปพลิกชีวิตสู่เส้นทางนักกฎหมายกับทนายติครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ